สวัสดีค่ะ รายการ Baby Kids Punsook นะคะ วันนี้เราจะมาชีสทำชีสกรอบนะคะ เราจะใช้เป็นชีสตัวนี้ค่ะ เป็นชีสตัวนี้นะคะ เป็นชีสทำมาจากนมจริงๆเลยนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เราจะมีส้อม หนึ่งส้อมนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะแผ่นซิลิโคนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จานค่ะ แล้วก็มีถุงมืออีกหนึ่งคู่นะคะ มาไปเริ่มทำกันเลยนะคะอ๋อ ก่อนที่เราจะไปทำกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกด กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งและอย่าลืมกดติดตามให้ช่องรายการ Baby Kiss Kiss Punsook ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเอาชีสอันนี้นะคะ กับยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะคะ ไปใส่ที่ของเปลี่ยนแผ่นดีกว่า มันเริ่มนี่แล้ว นะคะ แผ่นนี้ วางที่แผ่นซิลิโคนนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ ไม่งั้นมันอาจขาดได้นะคะ อ๋อคือการเวฟอันนี้นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นพองนะคะ มันจะพองแล้วมันก็จะ มันจะพองแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นรสชาติเป็นยังไง แล้วก็มันคงเค็มอะค่ะ แล้วก็มัน มันน่าจะเป็นพองนะคะ แล้วมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะรสชาติดีนะคะ แล้วก็มีแบบพองกรอบด้วย แต่ยี่ห้อนี้ค่ะ มันจะมีแค่พองกับกรอบนะคะ เราไปที่ไมโครเวฟกันเลยนะคะ ส้อมนี่เอาไว้ที่หลัง ตักกันเลยค่ะ นี่นะคะชีสของเรา จะแตกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือแรงไปหน่อย เอาเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ เข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ ปิดฝาด้วยนะคะ อย่าลืม ห้ามโดนชีสนะคะ ไม่งั้นชีสจะสกปรก หนึ่งนาทีนะคะ ขอย้ำนะคะหนึ่งนาทีนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ มันปุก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 ขึ้นมาแล้วอะ ทุกคน เห็นเห็นมันพองไหมเห็นมันพองไหมมันอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะมันมันลางๆนิดนึง แต่มันพองอะมันพองแล้วตื่นเต้นจะได้กินไหม มาแล้วค่ะ ตากล้องถือให้หน่อย ค่อยๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยน่ากินมากเลย พองมากเลย ไปกันไปที่โต๊ะอาหารกันนะคะ เริ่มเลย อุ้ย อุ้ย ร้อน ทำไม อ๋อ นี่ไงพลิกได้แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีแผ่นซิลิโคนนะคะ มันจะทำยากมากเลย ถ้า เพราะว่าถ้าหากว่าเอาชีสแผ่นเนี่ย ชีสแผ่นแบบนี้ค่ะ ไปที่จานนะคะ ทำให้จานมันติดได้ง่ายค่ะ ได้แล้วค่ะ มาลองชิมกันนะคะ ว่ากรอบไหม อ้าว ทำไมไม่กรอบอ่ะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วมันกรอบมากเลยนะคะ แบบกรุบกรุบอุ้ยอร่อยมาก งั้นเรามาทำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเราจะพิสูจน์ว่ามันกรอบจริงๆหรือเปล่า หรืออันนั้น อันก่อนที่จะมาทานเนี่ย มันหลอก <laughs> มาเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่ต้องกินให้เสร็จก่อน <laughs> อืม อืม มันก็เค็มๆอร่อยดีนะคะ ไม่เค็มมากค่ะ อุ้ย เฮ้ย อันนี้แปลก มีเปลือกทับด้วย <laughs> เนี่ย อืม อร่อย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เนื้อมันจะแน่นมากเลย นี่ อืม อืม อร่อย กรอบไหมคะ ผมกรอบมาก เฮ้ย ข้างนี้กรอบ อ่ะ มันกรอบกรอบแล้วก็ไม่ค่อยกรอบกรอบนะคะ แต่มันกรอบ อร่อย อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพื่อพิสูจน์ความกรอบของชีสอันนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นจานเดิม จะใช้เป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่เราต้องเอาจานเนี่ยไปเปลี่ยนก่อน เพราะว่าจานอันนี้นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำขังอยู่นะคะ นี่นะคะเป็นชีสแผ่นที่สองนะคะ นี่ค่ะ แอบจิกกินไปนิดนึง เพิ่งรู้นะคะว่ากินเปล่าๆอร่อยกว่าเอาไปทอดอีก แล้วก็ยี่ห้อก็ใช้เป็นยี่ห้อเดิมนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ เราไปเข้าไมโครเวฟอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะของชีสนะคะนี่ มันอาจจะเป็นนี่บุบเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ <laughs> ป่ะ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อน อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง คุณชีสละอ่ะ ที่น้ำมีหยดอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้กับครั้งที่แล้วมัน มันโดนน้ำอีกแล้ว อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมชีสแผ่นเมื่อกี้กับแผ่นเนี้ยค่ะ มันถึงไม่กรอบ เพราะว่าแผ่นนี้กับแผ่นเมื่อกี้นะคะ โดนน้ำนะคะ ก็เลยไม่กรอบ แต่แผ่นก่อนที่จะ เอ่อถ่ายนะคะ มันจะกรอบเพราะมันไม่โดนน้ำ แปลกไหม ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่องรายการ BabyKid KidPunsook เหมือนเดิมนะคะ นี่โอ้ นี่เป็นข้างหลังนะคะ น่ารับประทานมาก นี่ข้างหน้า กินอีก เฮ้ย อันนี้มันกรอบอะกรอบมาก เออ แข็งหรือเปล่าเนี่ย หรือกรอบดี กินกันเลยนะ อืม อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่น่ารับประทานมากนะคะ อืม อร่อยมาก ชอบมาก อันนี้ค่ะ สีเหลืองสวยมาก แผ่นนี้กรอบกว่าแผ่นเมื่อกี้อีกอะ เพราะว่าเราเปลี่ยนจานไงคะ นี่อันนี้อร่อยกว่า แต่มันก็ยังเค็มเหมือนเดิม อันนี้คือตรงเปลือกนะคะ เหลืองๆ และข้างล่างคือข้างในนะคะ ข้างในจะจับแล้วมัน เรียบนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมาก มันกรอบจริงๆอ่ะ อร่อยด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนกับชีสแผ่นกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย